หลายคนนะคะที่ชอบทำในเรื่องของการทำสีผม รวมไปถึงนะคะ ทั้งยืดทั้งดัดคือเรียกได้ว่าผมนี่คือโดนความร้อนรวมไปถึงสารเคมีประจำเลยนะคะ แล้วก็เกิดอาการแห้งเสียนะคะ รวมไปถึงชี้ฟูไม่มีน้ำหนักเลยหลาย ๆ ปัญหาที่เกี่ยวกับเส้นผมนะคะ ซึ่งต้องเกริ่นก่อนเลยว่ามีเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบในเรื่องของการทำสีตลอดเวลาเลย แล้วก็ทั้งมีในเรื่องของการดัดการยืดอีกด้วยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมของมีนเมื่อก่อนเนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งเสียมากๆค่ะ รวมไปถึงปัญหาที่แบบผมเนี่ยขาดหลุดร่วงง่ายนะคะ ผมเปราะบาง ชี้ฟูไม่มีน้ำหนัก แต่ว่าตั้งแต่ที่ได้ใช้ตัวนี้เลยค่ะนี่ ตัวนี้นะคะเขาเป็นมาร์ค Caviar ค่ะ หรือที่เรียกกันว่า Caviar Nutrition Deep Repair นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะทุกคนคือเขาดีกว่ามาร์คทั่วไปตามท้องตลาดมากเลย เพราะว่าด้วยนวัตกรรมใหม่นะคะ จากไข่ปลา Caviar นะคะ แล้วก็สารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงเส้นผมได้อย่างเต็มครบเลยนะคะ อย่างตัวนี้นะคะมีนใช้เป็นประจำเลยรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะทุกคนว่าผมของเราเนี่ยมันมีความนุ่มสลวยมากขึ้นนะคะ ผมที่เคยแห้งเสียแตกปลายเนี่ยคือมันกลับมามีน้ำหนักนะคะ ทิ้งตัวสลวยแบบนี้เลยนะคะ และมาตัวนี้นะคะคือสามารถที่จะใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยสำหรับใครที่เป็นผู้ชายเนี่ยสระผมทุกวันนะคะ ผมแห้งหรือว่ามีอาการมันระหว่างวันเนี่ยแนะนำเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบำรุงเส้นผมบำรุงถึงรากเส้นผมทำให้ผมของเราเนี่ยแข็งแรงอีกด้วยค่ะ
มาร์กตัวนี้นะคะแตกต่างจากมาร์กทั่วไปตามท้องตลาดตัวอื่นเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบำรุงผมในระยะสั้นๆค่ะ แตกต่างจากมาร์ค Caviar Nutrition Deep Repair ที่ไม่ใช่แค่การบำรุงเพียงชั่วคราว แต่เป็นการรักษาเส้นผมได้อย่างถาวรเลยค่ะ มีสารสกัดจากไข่ปลา Caviar Omega ทรี วิตามินดี วิตามิน อี และวิตามิน บี สิบสอง นั่นเองค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลของหนังศีรษะที่มันและแห้งเกินไป ช่วยปกป้องเส้นผมนะคะ ในเรื่องของการเปราะบางหลุดร่วงง่าย และยังปกป้องเส้นผมนะคะ จากการโดนทำความร้อนต่างๆ รวมไปถึงสารเคมีด้วยค่ะ ลดปัญหาผมยุ่งพันกัน รวมไปถึงทำให้ผมของเราเนี่ยนุ่มสลวยคงสภาพได้นานขึ้นนั่นเองค่ะ
และนี่เลยค่ะทุกคนคือกระปุกนางใหญ่มากๆนะคะ ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สามารถใช้ได้ถึง ห้าสิบ ครั้งเลย คือเหมือนเราได้ไปทำสปาผมตามร้านดังๆเลย แต่ว่านี่เลยค่ะจ่ายเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษจากราคาปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท และโปรโมชั่นซื้อ สอง แถม หนึ่ง บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ เขายังส่งฟรีนะคะ และมีบริการเก็บเงินปลายทางตัดบัตรเครดิตไม่ชาร์จใดๆเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถทักสอบถามแอดมินเพจได้เลยค่ะ